เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ผม Xzis กันเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการโหลด Delta เวอร์ชัน สองจุดหกห้าสี่ ตัวเต็มนะครับจากคลิปเมื่อวานนะครับที่ผมทำไปเป็นตัว test เนาะทุกคนก็บางคนเนี่ยเข้าเกมแล้วมันเด้งนะครับก็จะขึ้นรูปภาพแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไว้ดูเนาะก็เป็นรูปภาพแบบนี้นะครับก็คือเด้งนะครับเวลาเรากดออกเนี่ยมันก็จะเด้งนะทุกคนก็จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการโหลดเจ้าตัวเต็มนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับใครไม่กดติดตามทำไม่ได้ผมไม่รู้นะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเอาละครับก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลิงก์ตัวเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คำอธิบายหรือว่าข้างล่างใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถกดไปกดแล้วก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะทุกคนถ้าใครไม่กดติดตามหรือว่าใครไม่ได้กดไลค์เนี่ยทำไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับก็อย่าลืมนะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนจะได้มีมาลงคลิปให้ทุกคนแบบนี้ดูบ่อยๆนะครับก็เวลาเราเข้าลิงก์มาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับกดดาวน์โหลดไปหนึ่งทีนะทุกคนเราก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วให้เราเนี่ยทำการกดบันทึกไปนะครับผมก็กดบันทึกแล้วเราก็บันทึกไว้ในไฟล์เนาะแล้วเราก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับทุกคนเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการมาลบ Delta ตัวเก่าออกเนาะผมก็จะลบ Delta ตัวเก่าตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็กดลบแอปไปเลยนะครับผมแล้วกดลบไปเลยแล้วเราก็เข้าไปที่เจ้าตัว e-sign นะครับ e-sign เนี่ยถ้าใครเข้ารอบแรกมันจะเด้งแบบนี้นะครับเราก็กดเข้าไปอีกรอบนึงนะครับผมแล้วพอกดเข้าไปอีกรอบนึงครับมันจะขึ้นแบบนี้ให้เราทำการกดโอเคเนาะแล้วเราก็ลบไอตัว iOS test ออกนะครับก็คือ Delta ตัวนี้นะครับ สองจุดหกห้าสี่ ที่เป็นตัว test เราลบออกนะเลื่อนไปทางขวาแบบนี้นะครับทุกคนเลื่อนไปทางขวาแบบนี้แล้วก็กด delete นะครับแล้วเราก็เข้ามาข้างล่างนะครับจะเห็นคำข้างล่างเนาะที่ขึ้นที่ขึ้นว่าแอปนะครับทุกคนที่เขียนว่าแอปเนาะก็กดไปคำว่าแอปแล้วก็จะมีคำว่า unsign กับ sign นะครับให้เราเลือก unsign ตัวสีแดงตัวนี้นะครับแล้วเราก็กดเลื่อนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วเราทำการเนี่ยกด delete ไปเลยนะครับผมกด delete ไปหนึ่งทีพอทีนี้เนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดเข้ามาที่ไฟล์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดจุดสามจุดนะครับแล้วก็ import เอาไฟล์ที่เราเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เนี่ยครับผมเมื่อเราทำการหาไฟล์เราเจอแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ Delta สองจุดหกห้าสี่ ตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยทำการกดคำว่า import ไปหนึ่งทีนะครับกดไปคำว่า import นะทางขวามือเรากดไปเลยครับหนึ่งทีพอเรากดไปแล้วนะครับเราก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับก็ไม่นานนะทุกคนแป๊บเดียวเนาะนี่นะครับพอมันดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันขึ้นจะมันจะขึ้นว่า import successfully นะครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนเนี่ยทำการกดคำว่าแอปข้างล่างเนาะกดคำว่าแอปไปเลยนะครับจะขึ้น Delta มาหนึ่งตัวนะครับให้เราเนี่ยทำการกดเข้าไปที่ Delta แล้วเราก็กดคำว่า signature ตรงนี้นะครับผมกดไปหนึ่งทีแล้วพอทีนี้เนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะครับให้เราเนี่ยทำการเลื่อนสวิตช์เปิดคำว่า install after six ตรงนี้นะครับผมกดเปิดไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเลื่อนคำว่า iPhone ตรงนี้ครับก็กดเข้าไปเลยหนึ่งทีนะครับ มันจะขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยทำการกดติ๊กถูกตรงนี้ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ พอออกกลับมาจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยทำการกดคำว่า more setting ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปว่า more setting แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะ พอเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหมครับ เลื่อนลงมาให้สุดเลยนะทุกคน จะมีคำว่า set minimum นะครับ ตรงนี้ทุกคนถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ที่ขึ้นว่า iOS สิบจุดศูนย์ นะครับ ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนสวิตช์ปิดไปนะครับ แล้วเราก็มาทำการเปิดเจ้าตัว support ตัวนี้นะครับ support document นะครับ กับ fix white icon นะครับ fix with icon นะทุกคน พอเรากดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกด signature ปุ่มสีแดงตรงนี้ไปเลยนะครับผม ก็จะเป็นทำการเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็รอทำการมาโหลดนะทุกคน พอมันโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราติดตั้งมาเนาะ นี่นะครับทุกคนพอมันดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างติดตั้งมาแบบนี้ครับ e s i y y y u e x y z นะครับทุกคน มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ ให้เราเนี่ยทำการกดติดตั้งไปหนึ่งทีครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ทำการรอมันติดตั้งเสร็จครับ ระหว่างมันติดตั้งเนี่ยเราสามารถออกไปดูข้างหน้าแอปได้นะครับ มันก็จะกำลังติดตั้งอยู่นะทุกคนนี่เห็นไหมมันก็กำลังขึ้นติดตั้งอยู่นะครับ เราก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ถ้าเราลบแล้วเราติดตั้งใหม่เนี่ยมันเวลาเราเข้าเกมมานะครับ มันจะให้เราสร้างบัญชีใหม่หรือว่าใส่บัญชีเก่าก็ได้นะครับ ถ้าใครมีบัญชีเก่าเนี่ยเราก็สามารถใส่บัญชีเก่าได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยเราก็สามารถสร้างบัญชีใหม่ได้เลยนะ ส่วนเรื่องตัวรันเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ตัวรันตัวนี้เนี่ยเราก็แค่เอาคีย์เนี่ยไปหาแล้วก็ใส่ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม เป็นไงทุกคนง่ายไหมสำหรับผมมองว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยผมก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องลิงก์ Delta เนี่ยผมก็ทิ้งไว้ข้างล่างใต้คำอธิบายแล้วก็ข้างล่างใต้คอมเมนต์แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้นะครับ ใครไม่กดติดตามทำไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ